พร้อมนะ อ่ะก้องจ๋าเห็นล่าสุดว่าจะ เร็วๆนี้จะมีผลงานอยากช่วยพูดถึงผลงานเราหน่อยลูก
ก็ เห็นผู้ใหญ่คุยกันว่าจะให้ออกเพลง ผมก็ดีใจมาก เอ้า ผมก็จะได้เพลงไวแท้นะ
อืมอืม
นี่พูดไทยสลับลาวแล้ว
อ่า
ก็ผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะให้เพลงมา ผมก็ แบบฟ้าแลบมาก
อืม
ฟ้าแลบแบบแป๊บแป๊บมากครับ
เพราะเหมือนตอนแรกคิวเราก็ยังเหมือนตอนแรกพ่อบิ๊กบอกว่าต้องรอให้น้องคอปเตอร์อะไรออกให้เสร็จ
ก็
อืม
ก่อนน้องลีโอด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ผมก็แบบ ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันยังไง แล้วก็โยนเพลงมาให้ผมแกะเลยครับ
อืม
อืม
ผม
อืม
มันเหมือนตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นลูกรักพ่อบิ๊กอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
เออรู้สึกไงบ้าง
ก็ ใช่เหรอครับว่าขึ้นแท่นเป็นลูกรักไม่ใช่นะ น่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็คือผมเพิ่งเข้ามาแล้วก็เขาโยนเพลงมาให้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ
อืม
อืม
ก็ไม่ได้คิดไม่ได้โฟกัสว่าเป็นลูกรักเป็นอะไรพิเศษไหม
อืม
ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยครับ
อืม
สมมุติตามทีมที่เขาวางไว้จะต้องเป็นคอปเตอร์ลีโอแต่ ปุ๊บเป็นเราที่มีซิงเกิลออกมาก่อนจริงๆเราคิดว่าแบบเออ
เออเหมือน
ตัวน้องๆเองจะแบบ
จะนอยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนตอนแรก
จะนอยไหม
run คิวมันจะต้องเราจะต้อง
อืม
อืม
เป็นคนที่สามอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่รู้ด้วยทีนี้ ก็ไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะได้มีเพลงก่อนน้อง
อืม
ก็ยังเลยไม่ได้คิดว่าเออ คนจะพูดให้เราไหมเนาะ
อืม
อืม
ก็ยังไม่ได้คิดก็ยังไม่ได้เผื่อไว้เลยนะ
อืม
อืม แต่อันนี้คือทางพ่อบิ๊กได้มีการบอกน้องๆอย่างบอกน้องคอปเตอร์บอกน้องลีโออะไรคือก็คือมีการคุยกันในค่ายแล้วหรือยังเอ่ย
ผู้ใหญ่น่าจะคุยกับ กันแล้วนะครับผม
อืม
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมาให้ผม ไม่ถึง ผมเพิ่งเข้ามาก็ได้เพลงแล้ว
อืม
อืม
แบบนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
อ่ะจริงๆมันเป็นความรู้สึกยังไงที่เข้ามาแล้วเข้ามาแค่ไม่นานแล้วเราได้เพลงเลย
เออ แล้วพอได้เออ
ก็ดีใจครับก็ดีใจ ว่าได้เพลงนี้มาก็ฟังดูแล้วก็ ร้องยากมากๆครับเพลงนี้
อ่า
ปลายปากกาใคร
ของ อุ๊ยผมก็ยังไม่ได้ถามเลยว่าปลายปากกาของใคร
เออ
เออคืออันนี้คือเราได้แค่ตัวเนื้อมาให้แกะเฉย
ใช่ครับใช่ครับผมก็ยังไม่รู้ว่าได้จากใครมาแล้วก็ฟัง
ๆเออ
แล้วก็แกะเลยแล้วก็ ไม่ได้รู้อะไรเลย
เออแล้วเราพ่อบิ๊กได้บอกไหมว่าเพลงมันจะเป็นออกมาแนวไหนลักษณะยังไงให้เรามาแกะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ เป็นเพลงแบบเป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงแบบ
อืม
แกว่าเข้ากับชีวิตแก
อ่
เออ
เออเออ
า
ลองร้องให้หน่อย
เออ
อ่า
แกว่า เพลงนี้ร้องโคตรยาก
อืม
เข้าในชีวิตเข้าชีวิต
เข้ากับชีวิตของพ่อบิ๊ก
แบบไหน
เออ
ก็
สู้ชีวิตความรัก
สู้ ใช่สู้ชีวิตนี่แหละฮะ
อืม
อืม
ความรักก็ด้วย
อืม
อืม
ทั้งรวมๆนั่นแหละครับ
อืมถือว่าเราโอเคไหมกับซิงเกิลแรกที่ออกมาเป็นเพลงช้าเพราะเหมือนแบบแฟนๆเองคือพอเห็นบุคลิกเราเขาก็คาดหวังว่าเฮ้ยน่าจะเป็นเพลงสนุกสนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมไม่ได้คิดว่าต้องการจะร้องเพลงอะไรหรือว่า แค่ ทางค่าย มีงานมาให้ผมทำผมก็พร้อมจะเต็มที่กับทุกผลงานครับ
อืม
อืม
ไม่
อืม
ได้ ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเร็ว
อืม
อืม
นะครับ ก็โอเคครับก็โอเคก็ดีใจมากว่าได้ร้องเพลงช้าก่อน
อืม
อืม
ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ครับ
อืม
อืมแล้วตอนนี้เพลงนี้
เพราะเหมือนจริงๆบนเวทีคนมันติดภาพจำเราข้างว่าแบบถอดเสื้อ
ใช่ เป็นคนสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบ feel แบบเต้นได้เด้งเด้งเด้าเด้าไปแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
entertain หน่อย
ก็น่าจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนลุคบ้างนะครับ
เออ
เห็นแบบว่ามีแต่เด้นแต่เด้าอยู่หน้าเวทีก็แนวเปลี่ยนแบบอกหักกันบ้าง
เออ อืม
อืมตอนนี้
ก็น่าจะถ้าผู้บริหารก็จะคุยกัน
อืม
ข้างในกันแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
เออ ฟ้าแลบมาก
อืม
อืม
ได้เพลงใหม่แล้ว
อืม
อืม
ก็กลัวคน จะคอมเมนต์ว่าผมอยู่ว่าทำไมได้ก่อนน้องก่อนพี่คนเขามานานแล้ว
อืม
เนี่ยแหละมันถึงเรียกว่าลูกรัก
อืม
เข้าใจไหม
ผมก็ไม่รู้นะ
<laughs>
อ่ะแต่ละอ่ะเราอยากจะบอกคนที่เขาพูดอย่างนี้เอามาอย่าง
เออคนที่เขาเออยังไงบ้าง
ยังไงดีล่ะเออ ผมไม่รู้ว่าจะบอกอะไรว่า
อืม
มันเร็วไป
อืม
อืม
ผมก็เลยคิดไม่ทัน
อืม
อืม
แต่ว่าก็รวมๆแล้วก็ดีใจ ได้ซิงเกิลแรก
อืม
เร็วๆนี้ครับผม
อืม
แต่ว่า ผมอยากแก้ข่าวหนึ่ง
อืม
ที่บอกว่าผม
อ่ะ
เออไม่ชอบหมอลำ
อืม
อืม
ผมน่าจะพูดผิดเพราะว่าผมรีบ
อ่า
เออ
<coughs> ผมน่าจะบอกว่า งานหมอลำมันรับ5 ชั่วโมงแต่ว่างานศิลปินน่ะผมชอบงานศิลปินเพราะว่าได้รับแค่
อ่า ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง
อืม อืม
ครับผมก็เลยพูดเร็วรัวๆไปครับ
อืม
อ่ะกล้องอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายเราเห็นในสถานการณ์ที่การเซ็นสัญญาฉีกสัญญาวันนี้แล้วในเรื่องสัญญาเรากับโตเกียวยังไงบ้างครับณตอนนี้มี
อืม
ก็น่าจะ
ความคืบหน้ายังไงบ้าง
ก่อนออกเพลงแรกก็น่าจะเซ็นสัญญา
อืมอันนี้
อืมก็คือนะตอนนี้ยังเป็นแค่รายละเอียดการคุยยังไม่ได้เซ็น
ยังไม่ได้เซ็น
ครับผมใช่ครับ
อืม
อืม แต่คือเราก็คือพร้อม
แต่เราก็พร้อมที่จะอยู่กับโตเกียว
ใช่ครับก็พร้อมมากๆครับพร้อมทั้งใจ
คาดว่าจะได้ออกเมื่อไหร่เพลงเรา
ก็ ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่าคิวงานแน่นมากไม่รู้ว่าจะได้ถ่าย ถ่าย MV วันไหนเพราะว่างาน
อืม
แน่นมากครับผม
อ่ะฝากแฟนๆติดตามผลงานเราหน่อย
ฝากติดตามผลงาน โอ้ยคือหลายเนี่ย ให้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมก้องวายุนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับผม สวัสดีแฟนคลับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เชียร์ก้องให้กำลังใจก้องมาตลอดนะครับผม ก็ดีใจมากๆครับ ตั้งแต่วันที่เข้ามาจนถึงวันนี้ก็ ดีใจมากๆครับผม
อยากฟัง
ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้จักชื่อเพลงใหม่ตัวเองเลยนะครับ เพราะว่ามันเร็วมาก <coughs> ก็
ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ติดตามได้ที่ทาง เพจโตเกียวมิวสิกเลยครับ แล้วก็ เฟซ เพจ ก้องวายุครับผมโตเกียวมิวสิก
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่จะไปอัดเพลงใหม่นะ เพลงชื่ออะไร
ยัง
จำชื่อเพลงได้ยัง
ยัง
อยากได้ยินคำว่า
ขอโทษ อ๋อ
เพลงใหม่ของเราคือ อยากได้ยินคำว่าขอโทษ เพลงนี้เขาแต่งมาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้อง แต่ไม่ร้องเขาตั้งใจไม่ให้เราร้องเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องยกเครดิตให้กับ คนที่แต่งด้วยนะครับผมทีมงาน ดาวเหนือเลยนะครับผมไอชื่ออะไรนะ
โชคชัย
โชคชัยเนาะคุณโชคชัยดาวเหนือ
โชคชัย
โชคชัยน้อยดาวเหนือเพื่อนแต่งไม่ข่อยร้องข่อยได้ว่าเดี๋ยวจะให้ คนนี้ร้องดีกว่าก้องวายุโตเกียวมิวสิกร้อง นะครับก็ขอให้ปังๆให้ FC ติดตามคนเรามันจะดังมันอย่างนี้แหละมันจะมีอะไรมาสะดุดนิดหน่อยไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ว่าฝากไว้ด้วยว่า เพลงเนี้ย ผมจะเล่น MV เองผมแสดงเองทุกบทบาทที่เป็นตัวผมและเป็นเรื่องจริงทุกอย่างที่จะถ่ายทอดจากเพลงนี้เพราะแล้วฝากติดตามด้วยกับผลงานเพลง โอ้ยจะบอกว่า อยากได้ยินคำว่าขอโทษ
อยากได้ยิน
ครับเราจะให้ก้องวายุได้ เผยแพร่ออกไปแบบเป็นสไตล์เพื่อนเนี่ย
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดความรู้สึก ของผู้เรียนผ่านคนนี้ออกไป ให้เดี๋ยวจะพูดแต่เดี๋ยวก่อนจะอัดเพลงนะ จะโทรหาแล้วก็จะให้ ถ่ายทอดความรู้สึกก่อนที่จะไปร้องจะได้รู้ว่าคุณต้องร้องออกแบบแนวไหนนะครับผมฝากด้วย น่าจะวันที่เท่าไหร่
วันที่12
สิ้นเดือนนี้ได้ฟังแน่นอนเพลงนี้นะครับ
14ในวันนี้14
ใช่
สิ้นเดือนได้ฟังแน่นอนไม่เกิน10 วันได้ฟัง
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อยากได้ยินคำว่าขอโทษ
ได้ยินยังเราได้ยินยัง
ก็ต้องฟังในเพลงนี้ไง
อ๋อ
นะครับผมฟังได้ยินปังมันมาตั้งใจเอานะครับผมครับครับครับ
โอเค
อยากได้ยินคำว่า อยากได้ยินคำว่าฮัก
อยากได้ยินคำว่าขอโทษเดี๋ยว ฮะไทยผมเนี่ยผมเสียไปลง โทรศัพท์พี่นะ โทรศัพท์พี่นะ เดี๋ยวขอดูสิ
นักร้องผู้พึ่งพาได้หนิ
ใช่ยังไง
เจ้าบอกขอโทษ อ้ายโกรธเจ้าบอกเคยอ่อย คนเด้อครับบ่แม่นรถอ้อยพอสิได้คอยบรรทุกความเจ็บ ซ้ำนี่แหละครับผมจังฟังไม่มันท่านได้จื้อได้ สวัสดีครับ
โอเค
จำชื่อเพลงได้ยังเนาะ
คำว่าขอโทษ
โอเค
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ